โอ้ ไปบุกเลยคุณผู้ชม งานนี้โจมตีเลย สั่งเลย เอาเลย มึงต้องเอาแล้วเพื่อน เปิดเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โห ตามกูดิเฮียพวกเวนโอ้ แม่ง มึงอะไร เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ผมขอโทษครับผมขอโทษผมมาคนเดียวผมไม่สู้คน <laughs> อย่าไอเวนกูบอกว่าอย่า กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนมาดิมึงมาดิ มึงมาดิ ไอหมีมึงเอาไหมล่ะ มึงเอาไหมล่ะหมีน้อย หมีน้อยแทงแล้วเพื่อนกูแทงแล้วกูจะตายแล้วแพ้ <laughs> เอาดิ แบบไปอย่างนี้เลยเหรอฮะไปแบบไม่รอพี่เลยเหรอน้องฮะแบบไม่รอพี่เลยเหรอเฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยต่อดิเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยเอาดิมีอีกไหมเอาหมดนี่หว่า <laughs> แทงแบบมีสไตล์ เปิดเลยดีกว่าแบบมีสเต็ปเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลือดตัวได้นะมึงมาดิหมีน้อยคอรักเอาไหม โอ้ยมีอยู่ตัวเดียวใส่เลยดิครับมาดิ ใส่เลยดิอย่างงี้ ใส่ดิจบเลย โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV นั่นเองนะแน่นอนว่าเราจะมาลงแรงโซโล่แบบ งามๆแบน ROE โดยเพื่อนบอกนั่นเองนะ เปิดประเดิม โดยใช้ เอมิลี่ไปเลย <laughs> เปิดเลย first pick ไปเลยเรา มาเอา <laughs> เฮียไม่เอาไวโอเลตก่อน โอ้โห ร้อนชิบหายเลยขอเปิดพัดลมแป๊บ โอ้โห นาทีนี้ฝ่ายตรงข้ามเล่นมาเป็นแกล็กนะครับผม โอ้ทำไมมันเย็นอย่างนี้วะ โอ้ เชี่ยเอ้ย เสียงมันกล็อกเลยหลังกู โอ้ นี่พวกมึงเมินเอมิลี่กูเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ นี่พวกมึงถึงขนาดเมินเอมิลี่กูเลยเหรอ My God เอมิลี่ไม่น่าจะ work นะครับคุณผู้ชม เกมนี้มีกิลเดอร์ด้วยทีมเราน่าจะบางถ้าเอาเอมิลี่ไปนี่ สงสัยจะเย็บยับว่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น แท้งแล้วกันนะเกมนี้ สำนึกไว้ด้วยเหรอพวกมึงไอ้เหี้ย <laughs> ทำไมกูมันแซบอย่างนี้วะ อ่ะ มา อ๋อ ออกเป็นบิวแทงดีไหมวะ ไหนขอดูของดิ ผมว่าเซตตัดเลือดนี่ก็ไม่เลวเลยนะ แต่ว่าทีมฝ่ายตรงข้ามแม่งไม่มีตัดเลือดเลย งั้นเอาเป็นเซตนี้แหละเซตนี้แหละ แล้วก็ เอาเป็นนี้ fighter กายภาพ มา เบาๆ มอทอส King of มอทอส ราชัน อย่างนี้มันต้องเจอผม ทีมของผมนี่ก็ประกอบไปด้วยตัวผมนะครับที่เล่นเป็นมอทอสนะครับ ส่วนเพื่อนของผมนะครับทางป่าเนี่ยก็จะเป็นคลีร่านั่นเองนะครับ ส่วน mage เลนกลางเนี่ยก็จะเป็นลิเลียน่านะครับ ส่วนโลมมิ่งก็จะเป็นกิลเดอร์และไวโอเลตเป็น carry นั่นเองนะครับ ส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นแกร็กนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสจวตแล้วก็ลุกแล้วก็ซูก้า แล้วก็ทูเลนนั่นเองนะ บอกเลยว่างานนี้ ค่อนข้างที่จะออกไปทางที่ โอ้ ยัดแค่ มึงจับมาสี่บ่นี่เฮ้ย โอ้โห เราจะไปบวกตอนเวล4แล้วกันนะครับคุณผู้ชม งานนี้ก็ อ้าว หลีชุนกัง <laughs> เจอกักนะจ๊ะ <laughs> อุ้ย เอฟเฟกต์เสียงยังได้เลยว่ะ มึงก็มาดิเฮ้ย มาดิ เสียงก็ได้แล้วจะไม่ไฟได้ไงวะ โอ้ ดาบอันบักเอฟ แม่ ไม้เท้าพักยาจกมึงจะสู้เหรอวะ <laughs> โอ้โห โอ้ดูมีดก็รู้แล้วว่าใครเหนือกว่าไอ้น้อง โอ้ เฮ้ย เก็บคลิปเลยครับคุณผู้ชม ไป อย่าได้ไว้ใจใคร เราเท่านั้นที่จะแบกได้ โอเค โอ้โห ไม้เท้าพกยาจกมึง ตามกูทันเหรอวะ มีน้อย พี่ก็วิ่งเฉยๆน้องก็เสียวแล้วน้องก็ตามไม่ทันมันน้องโอเคครับได้รองเท้ามาแล้วนะเป็นรองเท้ากันซีซีนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้เอามากันซูก้าอะไรหรอก แต่ว่าเราได้คลิปนะ เราเน้นเคลียร์คลิปไว โอ้โห ไปบุกเลยคุณผู้ชม งานนี้โจมตีเลยสั่งเลย เอาเลย มึงต้องเอาแล้วเพื่อน เปิดเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหตามกูดิเฮียพวกเวนโอ้แม่ง โอ้เพื่อนไม่ใจเลยว่ะเพื่อนไม่รู้ทันเราเลยว่ะโอ้ย แตกสองเหี้ย เพื่อนไม่รู้ใจเราเลย โอ้ยเลยหมีฮะใส่ก่อนเลยครับมาดิ ห้าวๆอย่างนี้แสดงว่าต้องมีคนมาแน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม งานนี้ เราไปคัดเบรกก่อน ไม่เอานะไม่เอา เวล6แล้วไอ้เหี้ยกูจะเอารูไหนไปสู้ โอเค ผมออก skill 2นำนะคุณผู้ชม เมื่อไหร่กูจะได้ Spear of Longinus วะ อ๋อไอ้ซอ spear ก่อนแล้วกัน เฮ้ยแน่มีน้อยคอยรักอ้าวอ้าว อ้าว แง่ วันนี้สิแตกกูรอบักสัตว์เจอ มา มึงอะไร เฮ้ย ใจเย็นลูกพี่ผมขอโทษครับผมขอโทษผมมาคนเดียวผมไม่สู้คน <laughs> อย่าไอเวนกูบอกว่าอย่า โอ้ 7K ไม่ดิผมจะบอกฟอสเคปคุณผู้ชมผมจะออกเป็น นี่ไนท์เพจมาก่อนเลย โอ้ยทำทรงเก่งอังกฤษนะแต่จริงๆแล้วเขาก็อ่านกันแบบนี้แหละ นี่ไงเราก็จำมาเหมือนกันเอามึงซ่ากับกูเหรอฮะก็มาดิวะโอ้โห มีน้อยคอยรัก <laughs> เอ็งจะซ่ากับพี่เหรอพี่มีฮิวนะ ฮิวเรื่อยๆนะ โอเคครับตอนนี้เราจะเคลียร์คลิปก่อนนะ เพื่อความรวดเร็ว มีน้อยคอยรักไม่กล้าเอาเราหรอก โอ้มันเอาอ่ะมาดิมาดิก็เท่านั้นแหละหนู มา โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมออก Spear of Longinus มา กูมาแล้วเพื่อน กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนมาดิมึงมาดิ มึงมาดิ เอาต่อดิ มาดิไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์มึงเอาป่ะหรอฮะ ถอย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  ชิ้นต่อไปShield of the Lord นะ ขึ้นเป็นชิ้นใหญ่เลยเรา ไม่ต้องไปสนใจฝ่ายตรงข้าม ไอหมีมึงเอาไหมล่ะ มึงเอาไหมล่ะหมีน้อย หมีน้อยแทงแล้วเพื่อนกูแทงแล้วกูจะตายแล้วแพ้นะ เอาดิ เย็ดแค่ เย็ดแค่เกือบตาย ใจเย็นไว้เพื่อนอีก3วิอีก3วิอีก3วิ มา เฮ้ย เอ้ยอย่าเฮ้ยอะไรเพื่อนนะ <laughs> โอเค ฮิวเว้ยฮิว อ้าวโดนดิอย่างนี้เกือบตาย เปิดเข้าไปเลยกลัวที่ไหนล่ะกูใส่เลยครับ โดนใส่ด้วยหลบแม่มีสไตล์ดิเฮ้ยเอ้ยกูโดนเฮ้ย <laughs> กูถอยกันเพื่อน อ้าวโดนคีล่า เกือบตายครับโดนหนีไปแล้ว ไวเวิร์นไวมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวดันเลนนะคุณผู้ชม ชิ้นต่อไปครับ มันต้องชิ้นนี้เลยนะนี่มันต้องชิ้นนี้เลย ไก่อาไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไก่อานี่แหละ ไป ขึ้นไปช่วยเพื่อน เวล11ดิ โอเคไม่มี เขาน่าจะไปเอาดักเรามังกรแล้วกัน เอาดิ มึงโดนไอ้เหี้ย เหี้ยหมีแม่งหลายรอบแล้วนะเดี๋ยวกูจัดการมันเอง มึงจะไปไหน เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วเพื่อน โอ้โหอย่างนี้ โดนผมดิ อยู่ไหนวะ มึงทำอะไรเพื่อนกูมาดิไอสัตว์มาดิ ลงหมดดีกว่า <laughs> อย่างเงี้ยสวยเลย โอเคครับ มาชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นนี่แล้วกันนะ อยู่ไหนวะ นี่ The Niminister อะไรเนี่ย ถอยก่อน เดี๋ยวไปดันคลิปมาก่อน มันต้อง The Miniature เท่านั้นนะเพิ่มความอึดให้เราหน่อย เวลาไฟนะ พอเจอหนักๆเราก็ไม่ไหวเราต้องมีของช่วยหน่อย โอ้โหพวกมึงไฟแบบไม่ดูกูเลย ไฟแบบไม่รอเพื่อนเลย ไม่รอพี่เลยน้อง แบบไฟอย่างนี้เลยเหรอฮะไฟแบบไม่รอพี่เลยเหรอน้องฮะแบบไม่รอพี่เลยเหรอเฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยต่อดิเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยเอาดิมีอีกไหมอ้าวหมดนี่หว่า เฮ้ย อย่างเงี้ย
Yeah.
เลือดเด้งเลยเด้งเด้งรัวๆเลยเลือดเรา
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like,
เปิดเลยนะผมจะ เปิดเลยนะคุณผู้ชม
grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like,
แทงแบบมีสไตล์
God, here goes.
เปิดเลยดีกว่าแบบมีสเต็ปเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลือดตัวด้วยนะมึงมาดิมีน้อยคอรักเอาไหม โอ้ยมีอยู่ตัวเดียวใส่เลยดิครับมาดิ ใส่เลยดิอย่างงี้ ใส่ดิจบเลย วู้ฮู้แบบมันหยดติ๋ง แหมใส่เล่นแบบไม่ต้องคิดนี่มันสนุกจริงๆ <laughs> โอเค ก็สำหรับมอทอสก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าโอ้โห King of Mortos แบบ โอ้โหดาบอันบักเอฟแหม ไม้ตีสุนัขเลยจะมาสู้ดาบอันบักเอฟของข้า <laughs> ลูกจอกทั้งหลาย <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ MVP ก็เป็นของไวโอเลตจากฝั่งสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ แล้วก็MVP เป็นของลิเลน่านี่หว่าไอ้เหี้ยกูมั่วมา <laughs> ลิเลน่า MVP ไปนั่นเองนะครับส่วนไวโอเลตก็ได้รอง MVP ส่วนกูได้ที่5ได้ที่4อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมไป